ย่าป๋องเห็นหลานและนึกถึงลูกในตอนเด็กๆกันเลย เห็นหลานและนึกถึงลูกตอนเด็กเทียบดีเจแมนตอนเด็กกับน้องเวทมนต์โอ้โห สำเนาเนี่ยเป๊ะเชียวนะคะดีเจแมนสามีสุดเข้มของนักร้องสาวใบเตยอาสยาม ล่าสุดออกมาโพสต์ภาพในตอนที่เป็นเด็กๆแล้วค่ะ คุณแม่ป๋องเองเนี่ยก็กำลังอุ้มอยู่ ซึ่งในวงการต่างเข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะว่าโอ้โห ฉบับเนี่ยถูกต้องจริงๆนะคะพ่อหนุ่มเหมือนทางด้านของน้องเวทมนต์เนี่ยเหมือนพ่อแมนในตอนเด็กๆยังไงอย่างนั้นเลย จะเหมือนจริงหรือไม่ลองมาติดตามภาพกันค่ะ